ครับ
มันมันมีความสำคัญยังไงกับการที่เราจะได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวแบบนี้ครับ
ครับถึงแม้ว่าเราจะใส่หน้ากากนะครับแต่ภายใต้หน้ากากนี้ยังแสดงออกได้ถึงความมีความสุขและความจริงใจนะครับ
ครับ ถูกต้องครับมันต้องเป็นอย่างนั้นเลยครับ
ครับผมเพราะฉะนั้น หน้ากากบดบังความรู้สึกดีๆของเราไม่ได้นะครับ
<laughs> ใช่ครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของก็ต้องเรียนคุณมาริสานะครับจากเชฟแคร์แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติจากสื่อมวลชน แล้วก็ Neighbour Food นะครับท่านหม่อมนะครับเชฟนิกน้องเฟิร์นใช่ไหมครับวันจริงวันนี้ดีใจมากนะครับน้องเฟิร์นมานะครับเพราะว่านึกว่าจะได้เจอคุณแม่กับน้องสาวนะครับ
ครับ ใช่ ครับ
ล้อเล่นนะ ครับผมก็พอดีติดตามทางด้านอะไรนะตลกหกฉากใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าดีใจมากแล้ววันนี้ก็ในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมการแถลงข่าวครั้งนี้นะครับในโครงการชีพจรลงเสาเข้าถึงอาหารใต้นะครับ
<laughs> ครับ
เพราะว่าเราพูดถึงภาคใต้พูดถึงการท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้ที่ที่ผ่านมาทุกคนก็ถูกล็อกดาวน์อยู่กับบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอปลดล็อกดาวน์ปุ๊บสิ่งแรกที่ทุกคนทำหลังจากที่ไปทำเล็บตัดผมก็คืออยากจะไปท่องเที่ยวใช่ไหมครับซึ่ง
ถูกต้องฮะมันอยู่ในสายเลือดเลยครับ
ซึ่งททท.เราบอกว่าช่วงที่เราถูกล็อกดาวน์อยู่เนี่ยทุกคนก็คงคิดถึงอยากจะไปตรงนู้นอยากไปตรงนี้นะครับเราก็บอกว่าคิดแล้วต้องไปให้ถึงด้วยนะครับซึ่งความคิดถึงเนี่ยเรามีอยู่สี่ห้าอย่าง
ครับ ครับ ครับ
ที่คิดว่ามันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนนะครับ เช่นคิดถึงธรรมชาตินะครับ
อืม
เราก็มีโครงการคิดถึงอ้อมกอดธรรมชาติ
ครับ
คิดถึงกวนกอล์ฟนะครับสำหรับคนที่ชอบกีฬากลางแจ้งอะไรเงี้ยนะครับเราก็มีโครงการคิดถึงกวนกอล์ฟนะครับคิดถึงชุมชนนะครับรวมทั้งที่สำคัญในวันนี้ที่เราพูดกันก็คือเรื่องของคิดถึงอาหารจานโปรดนะครับซึ่ง
ใช่ ครับ โอ้โฮสำคัญมาก
ถ้าพูดถึงเรื่องบรรดาอาหารต่างๆในประเทศไทยเนี่ยนะครับอาหารใต้ถือว่าเป็นอาหารอันดับแรกๆที่ทุกคนต้องอย่างน้อยเจ็ดวันนี้ต้องมีทานสักมื้อหนึ่งนะครับตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นแกงเหลืองแกงไตปลานะครับ
ครับ ครับ ใช่ๆ ครับ สะตอผัดเผ็ด
หรือแม้กระทั่งสตอหรือแม้กระทั่ง
<laughs>
ใบเหลียงอะไรต่างๆนะครับเหมือนสิ่งหนึ่งที่มีคนบอกว่าท่านอาจารย์หม่อมถนัดศรีเคยไปภาคใต้นะครับ
ครับครับ ครับ
แล้วเหมือนร้องเพลงไว้นะครับ
ครับ
ครับอะไรนะบอกยามเช้าพี่กินข้าวกับหมูฮ้อง
อะฮะ
ยามบ่ายยามสายพี่หมายจ้องปลาดุกร้า
อา
ยามบ่ายพี่จิบไวน์แก้มไตปลา
อืม
ยามเย็นกินน้ำยาเมืองนคร
ครับ ท่าน ท่านใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจริง ๆ ครับ <laughs>
จริงๆผมแต่งเองนะเป็นหม่อมทันนะฮะไม่ใช่หม่อมถนัดศรีครับผม
ครับ <laughs>
ครับผมครับก็จะเห็นว่าภาคใต้ของเราเนี่ยนะครับก็จะมีความเรียกว่าพร้อมทุกอย่างนะครับที่เราบอกว่าชีพจรลงเสาเนี่ยความจริงก็เล่นคำนะครับแต่ว่าชีพจรลงเท้านะครับเพราะว่าภาคใต้ของเราเนี่ยมันมีที่มาว่าเป็น
ครับ ครับ
more inspiration นะครับเพราะเรื่องของแรงบันดาลใจด้วยทัศนียภาพที่สวยงามผู้คนที่มีเอกลักษณ์นะครับเป็นนักสู้เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะเพราะฉะนั้นใครไปภาคใต้เนี่ยจะได้แรงบันดาลใจดีๆกลับมานะครับเราก็อยากให้คนไปภาคใต้บ่อยๆนะครับเหมือนเวลาชีพจรลงเท้าคือเดินทางบ่อยๆใช่ไหมครับการไปภาคใต้บ่อยๆก็คือชีพจรลงเสานะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าหลังจากที่ท่านฟังแถลงข่าววันนี้ท่านอาจจะลองจับชีพจรลองดูนะครับว่าชีพจรของท่านลงเสาหรือยังนะครับ
ใช่ ครับ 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 อืม ครับใช่
ก็ถ้าใครไม่ไม่ลงก็ต้องรีบไปนะครับตามรอยเชฟไปเลยทีเดียวนะครับ
ครับ